สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมมาทุกวี่ทุกวันไม่หยุดหย่อนหวังว่าคงจะยังไม่เบื่อกันโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับรวมถึงเรื่องของนายวันชัยแสนสิริเอ้ยไม่ใช่สอนสิริแสนสิรินั่นชื่อหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมของคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งน่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแห่งพรรคเพื่อไทยนั้นแล้วมันมีเรื่องอะไรจ้าน้องหนูวันนี้โอ้โดยวันชัยนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาหิวแสงหาซีนกระหายแฟดอีกแล้วครับท่านหลังจากที่ตัวมันเองนี่เป็นรู้สึกว่าเป็นคนตั้งคำถามพ่วงนะครับท่านผู้ชมว่าสวนี้จะมาเลือกนายกอะไรได้ประมาณนี้เพราะเป็นที่จับตามองอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเพื่อไทยก็ได้ตอบกับวันชัยแสนสิรินั่นไม่ใช่วันชัยสอนสิริครับท่านหัดสำนึกที่เสนอคำถามพวกสวโหวตนายกด้วยสร้างรอยช้ำให้ประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยอาจกลับไม่สง่างามยังกล้ามาวิจารณ์คนอื่นนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดชัยสอนสิริอะไรนี้นะเนี่ยลงเลือกตั้งมันจะมีคนเลือกเหรอหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะที่แน่ๆไม่มีคนเลือกแล้วหนึ่งถามใครจ้าผมไม่เลือกแน่นอนครับท่านแล้วก็ไอ้คนแบบนี้นะเนี่ยไม่มีทางมาลงเลือกตั้งหรอกถามทำไมก็มันรู้ว่ามันจะแพ้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมรอให้มีการยึดอำนาจแล้วก็ไอ้พวกของนี้ก็จะมาโผล่เสนอหน้าไม่หยุดยั้งก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ครับท่านสลิ่มตีข่าวเฮไม่หยุดยั้งนะจากที่ตู่ไม่ใช่ใครแล้ววะเจ๋งดอกจิกครับท่านเพื่อนสีของจตุพรพรหมพันธ์นั้นแล้วเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ได้หันมาซบไก่โบ้แล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งที่เดือน2เดือนก่อนนี้ยังออกมาซัดโบโบ้เสกสกลอยู่เลยอดีตนักสาบานไม่ใช่อดีตคนเคยแต่งเพลงกตัญญูทักษิณนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้จะไปกตัญญูประยุทธ์นะเนี่ยสลิ่มก็ตีข่าวบอกกันแล้วว่าเฮ้ยจบกันแล้วเพื่อไทยถามทำไมเนี่ยเจ๋งดอกจิกออกแล้วแล้วยังไงแล้วก็กระแสพรรคเพื่อไทยก็จะตกนะครับท่านผู้ชมสร้างความขบขันให้กับผมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็เป็นหนึ่งในตัวตลกการเมืองหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจควบคู่ขนานมากับหยองลูกหยีครับท่านเฮ้ยไม่ทราบว่าเนี่ยเจ๋งลูกหยองไอ้ไม่ใช่ไอ้เจ๋งดอกจิกนี่มันตามรอยหยองลูกหยีมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจก็โดนทัวร์ลงยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ว่าเฮ้ยไม่ค่อยมีเลทเท่าไหร่นะถามไม่ค่อยมีเลทอะไรใช่เลททองที่ใส่บนมือใช่หรือไม่บอกไม่ใช่ครับท่านการออกจากพรรคของไอ้เจ๋งดอกจิกนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายครับท่านแล้วก็บางคนนะเนี่ยบอกว่าได้ไอ้นี้ไปเยอะถามไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คือหวีเอาไว้แต่งทรงผมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะเยอะครับท่านถามทำไมเพราะว่าผมมันเริ่มน้อยไปทุกทีแล้วหรือเปล่านั่นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านเพราะเป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือเปล่านั่นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนในพวกสวัสดิ์ลอดช่องครับท่านเปิดศึกประชาชนรวมหัวต้านอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะครับโดยวันชัยสอนสิริครับท่านก็ได้ออกมาเสนอหน้าไม่หยุดยั้งนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติอุ๊งอิ๊งชนะแลนสไลด์แลนสลบอะไรประมาณนี้ก็จะไม่เลือกเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมที่อาจจะต้องจัดสรรปันส่วนเสียงของการเลือกตั้งนี้ให้ได้ถึง250เสียงก็อาจจะเป็นได้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ไอ้พวกนี้หัวหดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับพวกสวบางคนนี้ถามทำไม มันกลัวนะครับท่านผู้ชมมันกลัวทักษิณยิ่งลักษณ์อะไรจะได้กลับมาเป็นนายกอะไรประมาณนี้กลัวพรรคเพื่อไทยจะได้มาเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผลประโยชน์ที่พวกมันมีหรือไม่นั้นผมก็ไม่รู้นะเนี่ยก็อาจจะปลิวหายไปในสายลมครับท่านส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยหลังจากที่นายคริสโปตนันอะไรสักอย่างหนึ่งนี้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็เพิ่งรู้ว่ามันเคยอยู่ก้าวไกลถามทำไมจ้าไม่เห็นมีบทบาทอะไรเลยนะเนี่ยลงเลือกตั้งสสแม่มึงเอ้ยก็ยังสอบตกอีกนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานไปโผล่ในไวทีวีแล้วเป็นอย่างไรบอกว่าเนี่ยก้าวไกลมีปุลิตบูโรอย่างนั้นก้าวไกลเป็นอะไรวะประชาธิปไตยไม่เต็มที่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะออกไปทำอะไรไปทำพรรคชื่อน่าจะเป็นพรรคทำได้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไว้ให้เย็บจักรหรือเปล่านะครับท่านหรือว่าจะทำได้ไว้ส่งไปไหนส่งไปให้เย็บเสื้ออะไรประมาณนี้นะครับโหนกอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยรอบนี้ผมขอฟันธงอีกแล้วครับท่านฟันธงว่าอะไรเลือกตั้งปี62ยังสอบตกเลยนะครับท่านผู้ชมนับภาษาอะไรกับการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยนายคิดอะไรประมาณนี้แล้วเนี่ยเผยเบื้องหลังลาออกก้าวไกลซัดอนาคตคงไม่ต่างจากพรรคที่ดีแต่พูดอะไรประมาณนี้สรุปก็คือเข้าตัวมันเองนะประชาชนยังไม่เลือกเลยครับท่านในการเข้ามาเป็นสสนี้ถ้าเป็นผมนะเนี่ยคงจะต้องไปขอยืมปี๊บจากชูวิทย์กมลวิสิทธิ์แล้วถามเอามาทำอะไรเอามาใส่ในหัวไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดินแล้วก็เจาะรูสองข้างพร้อมจมูกแล้วก็ปากหรือจะไม่เจาะนั้นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านไร้ราคานะครับท่านผู้ชมมีหน้าเสอะเสลออย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้ตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาพลวันกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลังจากเพื่อนแท้เพื่อนซีของมันนั้นได้ออกไปเข้าร่วมกับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมทั้งที่เดือนที่แล้วนั้นยังด่ากันอยู่เลยประชาชนก็แห่ตั้งคำถามนะเนี่ยผมก็บอกให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะตั้งคำถามว่าอะไรเอ๊ะทำไมมันสอดคล้องกันอย่างนี้นะเนี่ยจตุพรก็ออกมาซัดทักษิณรายวันแล้วมันยังไงแล้วก็ไอ้เจ๋งดอกจิกนี่ก็ไปเข้าอยู่กับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการตั้งคำถามจากไอ้ใครละว่าไอ้ตู่จตุพรนี่อย่างเหลือเกินไม่ทราบว่าเป็นหนักหัวกระบาลมันตรงไหนปมอะไรจ้าปมที่ว่าเพื่อไทยต้องบอกมานะว่าจะจับมือกับพรรคอะไรประมาณนี้เพราะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกับเจลแอลกอฮอล์หรือเปล่าจับมือจับมือนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่จับมือที่หมายถึงเพลงลูกเสือแต่อย่างใดไอ้ตู่จตุพรก็ยันไม่เกี่ยวไอ้เจ๋งสมหวังพลิกขั้วย้ายซบประยุทธ์นะเนี่ยลั่นอย่าโยงชีวิตใครชีวิตมันแล้วก็โวว่าเนี่ยตัวมันเองยังต่อว่าประยุทธ์อยู่เลยอะไรประมาณนี้มีหรือไม่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีแต่ผมไม่เห็นแต่ที่แน่ๆที่ผมเห็นตอนนี้ครับท่านเห็นจากในจอกันเลยทีเดียวโดยปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมขนาดประมาณนิ้วนางนิ้วก้อยของผมได้ครับท่านฟันไม่หลุดอาจจะหยุดไม่ได้สาเหตุอร่อยเกินเหตุอบไม่ใช่ใช่หรือจะยังไงนั่นแม่งมั่วไปหมดแล้ววันนี้ส่วนนี้ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบแล้วส่วนไอ้สีดำๆนี่ก็คือลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบกบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีส่วนเสื้อ Nut View โนสลิมตัวละ400 บาทพร้อมส่งก็กราบขอบพระคุณงามๆมาหน้าที่นี้ครับท่านแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนสถานที่ส่งนะครับท่านผู้ชมบริษัทที่ส่งนี้จะต้องเปลี่ยนแล้วถามทำไม มันมีปัญหานะครับท่านผู้ชมกับไอ้ค่ายสีส้มนี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่ไม่เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะเนี่ยอันนี้หมายถึงบริษัทขนส่งครับท่านก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับท่านผู้ชมอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวโดยตู่จตุพรก็ยันไม่เกี่ยวอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมตีโพยตีพายเนี่ยเจ๋งสมหวังพลิกขั้วซบไอ้ตู่ลั่นอย่าโยงชีวิตใครชีวิตมันอะไรประมาณนี้ ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้กระแสมรสุมของแลมโบ้1แลมโบ้2แลมโบ้3แลมโบ้4ถามหนังใช่ไหมหนังหน้าเหรอบอกไม่ใช่ภาพยนตร์นะครับท่านผู้ชมแต่เป็นการคิดคดทรยศทิ้งนายอะไรประมาณนี้ตอนนี้สลิ่มก็ตีข่าวกันอลวนอลเวงไม่หยุดหย่อนนั่นเนี่ยและเมื่อวานไปเปิดเจอสำนักข่าวสลิ่มช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือช่องนั้นนั่นแหละถามปมอะไรจ้าบอกว่าเนี่ยที่การบินไทยต้องเจ๊งนี่เพราะทักษิณชินวัตรซื้อเครื่องบินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีกับไอ้สลิ่มลอดช่องพวกนี้และเป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็ต้องมาเข้าข่าวนี้กันก่อนครับท่านโดยโบอีสานนักสาบานมืออาชีพหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเพื่อนซีตู่จตุพรแต่ก่อนควงขึ้นเวทีไม่หยุดยั้งแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรโดยโบอีสานนักสาบานครับท่านควงอานนท์แต่ว่าอานนท์นี่ไม่ใช่อานนท์นำพานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ใช่อานนท์ที่ลูกบิดประตูติดมือด้วยครับท่านแต่ว่าเป็นอานนท์แสงน่านผู้แอบอ้างเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงประธานประเทินอะไรประมาณนี้แล้วก็ไอ้หนุ่มเสกแต่ว่ามันแก่แล้วนะครับท่านผู้ชมปราศัยหนองคายปลุกเลือกไอ้ตู่เป็นนายกอีกสมัยอุ้ย ไอ้ควายไม่ใช่โอ้ยตายแล้วท่านประธานมึงอย่าเพิ่งยิ้มไม่ใช่อย่าเพิ่งไปทวงถนนนะเนี่ยถอนคำพูดเมื่อกี้พูดผิดอุ้ยปลาเกือบตกเลยครับท่าน ปลาเกือบตกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไอ้นั้นไตปลาเพราะไตปลานั้นแต่ก่อนบ้านชวนหลีกภัยเขาเคยขายกันไม่เกี่ยวกับเราครับท่านตอนนี้ปลาหมดท้องทุ่งนาไปหมดแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวอีสานและชาวหนองคายที่ร่วมแรงร่วมใจออกมารวมพลังอุ้มคนอีสานหนึ่งเดียวเหมือนข้าวเหนียวปั้นในให้เหนียวแน่นเพื่อที่จะดึงศักดิ์ศรีพลังอีสานกลับมาแล้วก็แนะนำให้เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติที่ไอ้ตู่มันเข้าไปอยู่นะครับท่านผู้ชมมันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยโบเสกสกลครับท่านอดีตเคยรักทักษิณปราศัยต่อว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคไม่มีนโยบายอะไรเลยที่จะโดนใจคนอีสานมันพรรคมันเปล่าวะขึ้นเวทีปราศัยที่ไหนก็ด่าแต่ลุงตู่ของโอ้โหพลาดอีกแล้วเฮ้ยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมทำไมชีวิตกูซวยแบบนี้วะเนี่ยถอนคำพูดกันว่าลุงตู่มันไม่ใช่ญาติโกโหติแก่ผมไปที่ไหนก็เจอแต่ด่าลุงไอ้ด่าตู่อะไรประมาณนี้ใส่ร้ายป้ายสีเราไปเรื่อยเปื่อยคำก็พ่อกลับบ้านอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นหนักกบาลเหรออะไรประมาณนี้ถามเมื่อกี้อะไรนั้นทำไมไม่พูดมันติดอยู่ที่ปากก็ดีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ครับท่านเรื่องฝนจะตกฟ้าจะร้องถามทำไมโดยเสกสกลนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยวันที่ประยุทธ์มันไปภาคอีสานอะไรประมาณนี้โคราชอะไรประมาณนี้แล้วยังไง ฟ้าจะมืดนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นอย่าลืมเก็บผ้าเก็บผ่อนให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวถามทำไมจ้าเดี๋ยวฝนตกแล้วจะเรือหายกันใหญ่ครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากหายไปนานนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างจ้าสำหรับนกสินจัยก็ยังคงหายไปอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีประชาชนถามถึงมามากเหลือเกินกันเลยทีเดียวเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนั่นเนี่ยด้านหนึ่งเข้ามาชื่นชมนกสินจัยนะครับท่านผู้ชมพ่อผมก็ชื่นชมด้วยนะเนี่ยถามชื่นชมอะไรชื่นชมที่รักชาติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและพร้อมกันนี้นั้นยังเป็นแฟนละครตัวยงด้วยสำหรับพ่อผมเราบอกไม่ใช่อันนี้ประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชม inbox มาถามบอกนกสินจัยหายไปไหนแล้วหลังจากที่รอบก่อนโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งสะท้อนสังคมทุกวันนี้มันแย่กว่าที่เห็นแล้วก็ยกปรัชญาแอนโทนีฮอปกินนะครับท่านผู้ชมประชาชนทำไมเดี๋ยวนี้ชอบมองแต่เปลือกนอกมากกว่าเปลือกในงานแต่งสำคัญกว่าความรักอะไรทำนองนี้เฮ้ยก็อยากให้นกสินจัยนั้นเนี่ยออกมาช่วยลุงตู่ครับท่านอันนี้ไม่ได้พลาดแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้สารแดไม่ใช่กระแดเรียกไอ้ตู่ว่าลุงตู่สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านแม้ว่าอาจจะเป็นมนตราในชีวิตผมก็อาจจะเป็นได้นะเนี่ยโดยนกสินจัยนะเนี่ยถ้ามาเนี่ยเป็นกองหนุนช่วยตู่ได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวและเป็นอย่างไรบ้างสำหรับนายเสรีวงศ์ใช่เว้ยเฮ้ยเสรีวงศ์มนทาหายไปไหนเลยนะเนี่ยอ๋อมันยังไม่หายนะครับท่านผู้ชมยังมาสอนสลิ่มอยู่ว่าเลือกตั้งให้มียุทธศาสตร์อย่าไปเลือกคนที่ชอบเอาแล้วให้เลือกอะไรให้เลือกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมทั้ง2เบอร์2ใบกันเลยทีเดียวใครชอบก็เลือกประยุทธ์ครับท่านใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปเลือกนะครับท่านผู้ชมส่วนในผมนั้นก็ no comment ไปก่อนเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรเราจะได้เห็นบรรยากาศที่เสรีวงศ์มนทานกสินจัยเปล่งพานิชแล้วก็ม้าอรนภาเมียประวันรัตน์ท็อปดารณีนุชหลังจากที่ได้เคยอิติปิโสภควาที่ไหนจ้าบนเวทีแกนนำกปปสลอดช่องนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเราจะได้เห็นตำนานเหล่านี้กลับมาอีกหรือไม่หลังจากที่ไม่กี่คนเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมท็อปเมียวอะไรประมาณนี้ม้าอรนภาอีกคนหนึ่งอย่ายิ้มถามทำไมโดนแบนไม่หยุดหย่อนนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้สลิ่มทั้งหลายก็ยังคงคิดถึงอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากที่ทัวร์เคยลงนกสินจัยเป็นไปที่เรียบร้อยนั้นมาเรื่องตลกการเมืองนะครับท่านผู้ชมหลังจากไอ้เจ๋งลูกหญิงไม่ใช่ทำไมมันไปสลับกับหยองลูกหยีเรื่อยเลยวะเนี่ยเจ๋งดอกจิกครับท่านโอ้ยแต่ที่จริงไม่น่าจะถึงดอกจิกหรอกนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดมันมีดอกอะไรต่ำกว่านี้นั้นก็อาจจะเป็นได้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจก็ได้ทำการออกมานะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้หยองลูกหยีหายไปไหนว่าเฮ้ยทำไมไม่มาช่วยประวิตรหาเสียงประชาชนก็แห่ตั้งคำถามหลังจากที่ได้มีการขับรถแล้วก็ไปชนวัวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่วัวที่ประยุทธ์มันไปคุยเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมไปเขกหัวเคาะเคาะอะไรแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้เข้ากับทารุณสัตว์หรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะอย่าไปพูดเดี๋ยวมันดีไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับท่านผู้ชมก็โดนประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ถามไม่หยุดหย่อนครับท่านหลังจากเมื่อปีที่แล้วนะเนี่ยพลังประชารัฐเปิดตัวหยองลูกหยีแต่ว่าไม่ใช่ลูกหยีนี้นะครับท่านผู้ชมลูกหยีนี้สังเกตได้เลยครับท่านเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าข้างในไม่มีเม็ดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่มีหยองเกียร์ปนเดี๋ยวประชาชนจะถามกันอีกว่าลูกหยีนี้มีหยองไหม ไม่มีโดยพลังประชารัฐก็ได้ทำการเปิดตัวนะเนี่ยนายหันหรือสันหันหรือสาหรืออะไรก็ช่างกับมันไปก่อนหยองลูกหยีดาราตลกชื่อดังหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจลงสมัครสสในพื้นที่ลพบุรีแต่ว่าตอนนี้หายตัวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ข่าวว่าเนี่ยหยองลูกหยีได้ชีวิตดีแล้วนะเนี่ยมีภรรยาที่รวยอะไรประมาณนี้เปเงินเยอะอะไรประมาณนี้ที่มันออกมาบอกนี้แล้วก็แผนว่าจะไปอยู่อเมริกานั้นก็ไม่รู้ว่าจะติดที่ตม.หรือไม่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วพูดผิดพูดผิดพูดผิดนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะโผล่มาตอนไหนก็ต้องจับตามองครับท่านว่าจะชนะหรือเปล่าส่วนเจ๋งดอกจิกนี้ก็ไม่มีราคาอะไรให้พูดถึงเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยๆไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้ทักษิณยิ่งลักษณ์หลังจากที่ทำให้สลิ่มลอดช่องนั้นดิ้นเฮือกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเจอแต่ละทีนั้นแทบจะกรี๊ดสีกรี๊ดกันเลยทีเดียวแล้วมันเป็นอย่างไรทักษิณยิ่งลักษณ์ก็บินพักผ่อนครับท่านพร้อม check up ร่างกายที่สิงคโปร์นะเนี่ยสสแห่บินเยี่ยมไม่หยุดยั้งก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สลิ่มลอดช่องบางกลุ่มนั้นก็ตีข่าวนะเนี่ยมีการเกลียดเสียกับประวิตรหรือไม่มีการเกลียดเสียกับคนนั้นหรือไม่กับคนนี้หรือไม่ถามใครวะทั้งสลิ่มนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จตุพรพรหมพันธ์ด้วยไม่รู้ว่าตอนนี้นั้นออกมาพามหรือยังหลังจากเคียงคู่ไอ้นกเขาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมนกเขาจุกรูคู่อะไรบินบินสักอย่างหนึ่งเขาคกครับท่านคกอะไรคกที่ไว้ใช้สับนี่นะครับท่านผู้ชมใช้ตำกระเทียมตำน้ำพริกนั่นเองก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยๆไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้มาเรื่องของนายสนธิลิ้มทองกุลกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีการเสนอข่าวแล้วก็พาดพิงนายแทนไทยอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยผู้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยอันนี้ตั้งอ้างตามสนธินะแล้วก็ได้มีการยื่นขอศาลให้ลบคลิปของสนธิลิ้มทองกุลอะไรประมาณนี้โดยศาลแพ่งสั่งคุ้มครองอะไรประมาณนี้ให้ยุติเผยแพร่รายการสนธิทอล์กก็โดนสนธิจัดหนักไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมบอกว่านายแทนไทยนี่อายุ26ส่วน27ส่วนผมนั้น72เดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครเป็นใครอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าลบคลิปไหมไม่ลบเว้ยเฮ้ยแล้วก็มีการเปิดหลักฐานเด็ดเพิ่มเติมไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมงานนี้อาจจะได้มีการตีความไปถึงศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆสนธิจัดให้ครับท่านจัดให้ใครจัดให้ผมหรือไม่บอกอย่าคนไหนก็ได้อย่ามาสนธิจัดหนักแทนไทยครับท่านแบบสุดซอยกันเลยทีเดียวยกคำพิพากษาฟาดโยงพนันออนไลน์แล้วก็การฟอกเงินอะไรทำนองนี้นะเนี่ยก็เป็นการออกมาย้ำอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ได้ลากไส้ไปถึงอะไรวัฒนายของไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมนายมีขวดมีเขิดอะไรประมาณนี้แล้วทำไมไม่เอาไปขายไม่ใช่อันนั้นมานามสกุลแล้วพูดกับใครเมื่อกี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมอากาศหรืออาจจะเป็นน้องหนิงก็ได้อยู่ข้างหลังหรือจะไม่มีนะก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านเรื่องนี้ก็ออกมาวุ่นวายไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้หลังจากที่ทิมพิธาปล่อยมุกนะครับท่านผู้ชมแซวแรงไม่หยุดยั้งหลังจากตู่อันไตนั้นเหิมเกิมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ แนะให้บรรดาประชาชนทั้งหลายนั้นเข้า Google กันบ้างเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว และตอนนี้ล่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกช่วงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่นานมานี้แนะให้ประชาชนด้วยเฮ้ยรู้สึกว่ามันไปลงหาเกษตรกรนะครับท่านผู้ชมให้ทราบว่ามีการไถนาแล้วเดินนำหรือเปล่านั้นผมไม่รู้เหมือนกันแนะให้ประชาชนทั้งหลายหัดเข้า Google เพื่อเรียนรู้การสร้างรายได้อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็มาแนะนำให้เข้า Google ด้วยเฮ้ยไม่รู้จะพูดอย่างไรดี ก็เจอพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมปล่อยมุกแซวแรงประยุทธ์นะเนี่ยสมัครพรรคการเมืองฟาดเจ็บบอกให้เปิด Google แล้วยังไง แล้วจะมีนายกไปเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นอันนี้ใช่ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับท่าน โดยพิธาเว้าอีสานอ้อนคนหนองคายปล่อยมุกแซวประยุทธ์แรงเนี่ยสมัครพรรคการเมืองฟาดยับไม่หยุดยั้งเจ็บหนักหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ หลังจากที่ตัวมันเองนั้นบอกให้เปิด Google นะครับท่านผู้ชมแล้วจะมีนายกไปทำไมลั่นปิดสวิตช์3 ป.หากได้ตั้งรัฐบาลอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้ววันนี้ผมก็ทำตามที่ประยุทธ์บอกด้วยนะครับท่านผู้ชมในการเข้า Google ถามแล้วมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องโชว์ก่อนนะเนี่ยหัดเข้า Google ตามที่ประยุทธ์บอกแล้ว แล้วผมก็ได้ search ใครทำการรัฐประหารปี 59 ใครยึดอำนาจยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้ ข้อมูลก็ออกมานะ แต่ว่าผมไม่เชื่อถามทำไมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ต้องไม่เชื่อไว้ก่อนครับท่านเพราะเป็นการสร้างภาพนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ส่วนตอนนี้กระแสลือหนาหูไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นข่าวปล่อยหรือเปล่าต้องฟังครึ่งหูให้หูครึ่ง แต่ที่แน่ๆน่าจะเป็นเรื่องไม่จริงนะครับท่านผู้ชม โดยไทยรัฐส่งเข้าประกวดคุณหญิงสุดารัตน์ปัดยุบรวมกับพรรคประยุทธ์รวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้ลั่นไม่ร่วมกับพรรคใดเอาอ๋อไม่รวมกับพรรคใดโดยเฉพาะที่เป็นเผด็จการนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแล้วที่คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าเป็นพรรคสายกลางอะไรประมาณนี้ มันต้องปองดองหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีการปั่นข่าวเล็กน้อยถึงปานกลางรทสชลั่นขอเดินหน้าเพื่อประเทศเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีกว่านี้ยันไม่รวมกับพรรคใด โดยเฉพาะพรรคที่เป็นเผด็จการชี้ต้องหยุดการเมืองสองขั้วพรรคนี้คือทางออกนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่เขียนว่ารทสชลั่นนั้นไม่ใช่ครับท่านน่าจะเขียนผิดเพราะว่าสุดารัตน์นี้เขาอยู่ไทยสร้างไทยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็แก้ข่าวให้กับไทยรัฐเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่าน เดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรแคปไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาเปลี่ยนแปลงแล้วมาบอกว่าผมอ่านข่าวมั่วแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่ ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งรวมถึงตอนนี้กระแสประยุทธ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างจ้าลอกผลงานทักษิณหรือเปล่าก็ยังคงเป็นที่ฮือฮานะครับท่านผู้ชมแห่ถามไม่หยุดหย่อนหลังจากหวนกองทุนหมู่บ้านหาเสียงนะเนี่ยแล้วก็คุยโม้คุยโต อย่าคิดว่าตัวมันเองเนี่ยเป็นคนโบราณกำลังปรับตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมกันนี่ยังเสลอครับท่านไม่รู้อาการหนักหรือเปล่าแนะเด็กๆใช้ Google กันบ้าง แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ Google ของที่ตัวมันเองใช้นะเนี่ยคนอื่นไม่ค่อยเข้ากันเลยถามทำไมมันเข้าไปดูกระดาษเปล่าเหรอบอกไม่ใช่หรือว่าเข้าไปดูวิธียึดอำนาจว่าไม่มีนะครับท่านผู้ชม มันบอกว่าตัวมันเองนั้นเข้าไปดูอะไรที่เป็นสาระนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นสาระแนหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ยเฮ้ยส่วนนายจตุพรลืมไปเลยวันนี้เฮ้ยไหนว่าเนี่ยม็อบจะออกมาเดิน อยากจะเห็นเคียงคู่กับสุเทพออกมาเดินม็อบควงคู่กับนกเขาอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจตุพรรีบออกมาเดินหน่อยได้เว้ยเฮ้ยแล้วก็อย่าหยุดเรื่องเพื่อไทยนะถามทำไม ตอนนี้ rate ยิ่งดีนะครับท่านผู้ชมรู้เช่นเห็นชาติกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่าน หากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่านโอ้ยพูดพลาดไปเลยเว้ย